ประกาศแจ้งนะครับเรื่องการทำแบบทดสอบกลางภาคเรียนวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารหนึ่งของภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกหก นะครับ อย่างแรกเลยเนาะแบบทดสอบทั้งหมดนะครับ เป็นแบบทดสอบปรนัยสี่ตัวเลือกนะครับจำนวน เก้าสิบ ข้อ ทั้งหมด สามสิบ คะแนนนะครับ เก้าสิบ หารสามเนาะเท่ากับ สามสิบ คะแนนนะครับ แบบทดสอบนี้จะออกเฉพาะบท เจ็ดถึงเก้า เท่านั้นนะครับเนาะจะออกเฉพาะบท เจ็ดถึงเก้า นะครับ บท สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ยังไม่ออกนะครับ โดยหัวข้อที่ออกนะครับจะเป็นไวยากรณ์ทั้งหมดนะครับ รวม ยี่สิบห้า ข้อนะครับคำศัพท์นะครับ ยี่สิบห้า ข้อ บทสนทนานะครับ ยี่สิบ ข้อ ซึ่งบทสนทนานะครับ ให้ดูตัวอย่างจากหน้าที่สองนะครับ หน้าสองของแต่ละบทนะครับเนาะหน้าสองของแต่ละ unit นะครับ ย้ำเนาะหน้าสองของแต่ละหยุด unit นะครับ ให้ไปดูมันทั้งบท เจ็ด แปด เก้า เลยนะครับ แล้วก็บทอ่านนะครับ ออกทั้งหมด ยี่สิบ ข้อนะครับ โดยบทอ่านเนี่ยจะเอามาจากบทที่เจ็ด ก็คือที่พูดถึงเรื่องห้างเรตูน่านะครับ ไอห้างที่แบบสินค้ามือสองนั่นน่ะเนาะ แล้วก็เอามาจากบทที่แปด ก็คือที่สัมภาษณ์เข้าทำงานเนาะว่าเวลาเราจะไปสัมภาษณ์เข้าทำงานเราควรทำตัวแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ซึ่งอีบทเจ็ดบทแปดนะครับคำศัพท์ตรงไหนที่มันเป็นพวกสีฟ้าฟ้าน่าจะสีฟ้าแล้วมั้ง ออกทุกคำแน่ๆครับจำไว้เลยเนาะแล้วมันจะมีบทอ่านชิ้นที่สามนะครับ ซึ่งไม่มีอยู่ในหนังสือนะครับ ย้ำเนาะบทอ่านชิ้นที่สามนะครับ จะเป็นบทอ่านที่ไม่มีอยู่ในหนังสือ ดังนั้นอันนี้วัดตัวเราแล้วครับว่าเราจะตอบถูกไหมนะครับอ่ะมาดูเรื่องการทำตัวในวันสอบนะครับ อย่างแรกเลยเนาะเราต้องแต่งตัวให้ถูกระเบียบเท่านั้นนะครับ ย้ำว่าถูกระเบียบเท่านั้นนะครับ ดังนั้นคำแนะนำของครูเนาะนักศึกษาผู้ชายนะครับ ห้ามใส่ยีนเด็ดขาดนะครับ ห้ามเลยกางเกงยีนนี่ห้ามเลยครับ ไม่ต้องใส่มาเลยนะ เพราะว่ากรรมการคุมสอบไม่ให้เข้าสอบนะครับ ย้ำนะครับว่าไม่ให้เข้าสอบไม่มีอนุโลมนะครับ อย่างที่สองนะครับ รองเท้าแตะรองเท้าแตะหรืออะไรก็ตามที่ที่ควรจะเรียกว่ารองเท้าแตะเนาะอะไรก็ตามที่มันไม่ใช่รองเท้าหุ้มส้นที่สุภาพอ่ะย้ำว่าสุภาพเนาะเพราะรองเท้าหุ้มส้นบางทีก็ไม่ได้ดูสุภาพนะสำหรับบางคู่นะครับ อันนี้ห้ามนะครับ ห้ามใส่ยีนอะไรกันแล้วก็ เดี๋ยวนะครูนึกแป๊บนึงนะ ชายเสื้อนะครับ ชายเสื้อใส่ในกางเกงให้เรียบร้อยนะครับเนาะ เดี๋ยวนะปากกาอยู่ไหนโอเคชายเสื้อนะครับเนาะ ชายเสื้อไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงนะย้ำนะสอดในกางเกงสอดในกระโปรงให้เรียบร้อยนะครับ ห้ามปล่อยพรุงพรังทะเลอะทะล่ออกมาเด็ดขาดนะครับ อ่า ต่อมานะครับ ต้องพกบัตรประจำตัวตลอดเวลานะครับเนาะบัตรไม่ว่าจะเป็นบัตรนักศึกษาหรือว่าบัตรประชาชน จริงๆจะว่าไปใบขับขี่ก็น่าจะพออนุโลมได้มั้งแต่เอาเผื่อๆประมาณนี้เนาะก็คือบัตรนักศึกษาบัตรประชาชนนะครับ อ่ะปากกานะครับปากกาแดงปากกาน้ำเงินเนาะยางลบยางลบดินสอนะครับแล้วก็ดินสอ สอง บี ขึ้นไปนะครับเนาะดินสอ สอง บี ขึ้นไปย้ำไว้เนาะห้ามลืมนะครับ คราวนี้เวลาที่เราเขียนก็ตามเวลาฝนก็ตามนะครับจะเป็นรหัสนักศึกษาหรือจะเป็นตัวเลือกนะครับอันนี้ต้องทำให้ชัดเจนนะครับ ถ้าอันไหนไม่เอาลบให้สะอาดแล้วค่อยตอบข้อใหม่นะครับลบให้สะอาดก่อนแล้วค่อยฝนข้อใหม่นะจำไว้ดีนะครับลบให้สะอาดก่อนนะ คราวนี้คำว่าอย่าส่งเสียงรบกวนนะครับอันนี้ครูเป็นเป็นโน้ตเพื่อนของครูเองเนาะ อันนี้เอาหลายๆอย่างดีกว่าเนาะอ่าอย่างเช่นนะครับเอาตั้งแต่ครูขอเริ่มจาก ห้าจุดหนึ่ง แล้วกันเนาะ ห้าจุดหนึ่ง นะครับเวลาสอบของเราคือตอนบ่ายใช่ไหม เราควรไปถึงห้องสอบ ก่อน สิบสองจุดสามศูนย์ น.ครับเนาะไปถึงห้องสอบให้เรียบร้อยก่อน สิบสองจุดสามศูนย์ น.นะครับ ดังนั้นถ้าใครมีสอบเช้าสอบบ่ายที่ตึกรอปอยู่แล้วนะครับ แนะนำว่าเอาข้าวเที่ยงไปเลยครับเนาะข้าวเที่ยงเนี่ยหิ้วติดตัวขึ้นไปกินบนบนตึกเลยก็ได้ครับแต่อย่าเอาไปกินในห้องสอบนะย้ำนะครับหิ้วติดตัวไปเลยดีกว่าอย่ามัวแต่เดินขึ้นเดินลงครับเพราะว่าถ้าเรามัวแต่เดินขึ้นเดินเดินลงแค่ต่อลิฟต์แค่อะไรก็ไม่น่าจะทันแล้วนะครับ อ่ะอย่างที่สองนะครับ เวลาเข้าห้องสอบนะครับกรุณาเข้าห้องสอบเนาะ เข้าห้องสอบ ก่อน สิบสองจุดห้าห้า นะครับเนาะห้าห้าอ่ะเนาะคือ สิบสองจุดห้าห้า ถามกรรมการคุมสอบได้แล้วบอกว่าขออนุญาตเข้าห้องสอบได้เลยไหมคะอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับ อ่ะคราวนี้ เมื่อเข้าในห้องสอบนะครับ ห้าจุดสาม เนาะโดยปกตินะครับกรรมการจะเขียนเลขที่นะครับ เลขที่ไว้ที่ตัว แบบทดสอบอยู่แล้วนะครับเนาะเขียนไว้ที่ข้อสอบแล้วดังนั้น เวลาเข้าไปนะครับกรุณาห้ามส่งเสียงเอะอะมึงนั่งไหนเธอนั่งไหนฉันนั่งนี่เธอนั่งนั่นตรงนี้ที่ใครรำคาญจำไว้เลยครับเงียบอย่าส่งเสียงครับช่วยเกรงใจกรรมการคุมสอบบ้างและนั่นคือห้องสอบนะครับห้ามส่งเสียงเอะอะโวยวายเพราะทุกคนอ่านหนังสือออกดังนั้นแค่ดูตัวเลขครับดูตัวเลขที่มันเป็นเลขที่เนี่ยไม่น่ายากเนาะนะครับอย่าส่งเสียงนะครับไปนั่งไปเดินหาเองนะครับไปนั่งเงียบๆให้ถูกที่นะครับคราวนี้พอไปนั่งแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งทะเลอะทะล่าเขียนอะไรลงไปที่ข้อสอบเนาะเผื่อเรานั่งผิดที่นะครับ อ่ะ ข้อต่อมานะครับ ห้าจุดสี่ เนาะ อย่าทำอะไรให้ดูตุกติกน่าสงสัยอะไรทำนองนี้เด็ดขาดนะครับ ว่าโทษร้ายแรงนะครับ จำไว้นะว่าโทษร้ายแรงนะครับ อ่ะ คราวนี้ ห้าจุดห้า นะครับ เมื่อสอบเสร็จแล้วเนาะ สอบเสร็จแล้วนะครับ ไปไกลๆครับ ย้ำครับ ไปไกลๆ อย่ามาส่งเสียงรบกวนคนอื่นอยู่หน้าห้องสอบนะครับ เนาะ ย้ำเลยนะครับ ห้ามส่งเสียงรบกวนคนอื่นหรือห้องสอบห้องอื่นเด็ดขาดครับ สอบเสร็จแล้วไปไกลๆ ขึ้น ห้าสามแปด ไปฟิวเจอร์ ไปอะไรไปโน่นเลยเนาะ ไปไกลๆนะครับ ไม่ได้อยู่แถวนี้ โอเคนะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ สวัสดีครับ